นี่แหละค่ะ อยู่บ้านก็จะยุ่งๆหน่อย เมื่อกี้อัดวิดีโอไปก็ต้องกลับมาอีก เพราะว่าต้องดูลูกไปด้วยใช่ไหมคะ ของเราเนี่ยหลังจากที่เราบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเราเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูก ก็ถ้าหลังจากที่ลูกเราไปโรงเรียนเราก็จะได้กลับไปทำงานหาเงิน ช่วยกันทำงาน เราช่วยสามี ถ้าเรามีเงินเราก็จะช่วยกันจ่ายนู่นนี่นั่น ไม่ใช่เอาแต่เงินสามีอย่างเดียว นี่มันเป็นชีวิตครอบครัวค่ะ มันไม่ใช่ความฝัน มันไม่ใช่ในการ์ตูนในทีวีในนิยายในจินตนาการอะไรที่แบบมาอยู่เมืองนอกปั๊บโอ้รวยไม่ต้องจ่ายอะไรให้สามีออก คุณคะ ถ้าคุณได้สามีรวยก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหมาไปช้อปปิ้ง แต่ในความเป็นจริง ถ้าสามีไม่รวยก็ต้องทำมาหากิน แล้วจะไปจิ้มเอาในอินเทอร์เน็ตน่ะ ฉันต้องเอาคนรวยโปรไฟล์ดี มันจะมีเหลือถึงคุณสักกี่คน คนที่โปรไฟล์ดีรวยเลิศ เขาก็ต้องเจอใครในประเทศของเขาแล้ว มันก็มีบ้างที่จะแบบแต่งงานกับคนต่างชาติแล้วก็แบบได้รวยเลย ใช่ มันก็จะมีสองกรณี กรณีที่แบบแต่งงานเหมือนเราอายุน้อยๆแต่งงานกัน ก็ต้องดิ้นรนกันสุดๆ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณแต่งงานใหม่ ได้สามีที่อายุมากกว่าหน่อย อันนั้นเขาก็จะมีพื้นฐานการเงินการทำงานมากกว่าคนฝรั่งที่อายุน้อยๆที่แต่งงานกัน พอเขาก็จะมีอะไรนะ ความมั่นคง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมั่นคงนะ คนที่อายุมากกว่า เพราะบางคนก็ไม่มีอะไรเลย ยิ่งถ้าเป็นสามีที่มีลูกติดแล้ว คุณต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีรายจ่ายคือต้องส่งเสียให้ลูกของเขาอะทุกเดือน มันก็จะตัดทอนรายได้ลงไป อันนี้เราแค่พูดให้เห็นภาพเฉยๆนะคะ คือสรุปแล้วก็เราอะแค่อยากมาเล่าว่าเราเองก็อยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่อพาร์ตเมนต์สามีไม่ได้มีเงิน แต่เราอยากออกมาพูดที่มาดามขายฝันขายว่า พูดว่าเมียฝรั่งอยู่อพาร์ตเมนต์กระจอก คือ เรามีความรู้สึกว่า แล้วไงล่ะคะ แล้วมันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะไปจิ้มได้สามีรวยๆ โปรไฟล์ดี ถ้าคุณได้ขนาดนี้คุณก็ต้องดูโปรไฟล์คุณด้วยนะคะ หรือถ้าคุณ ไม่ได้เลิศหรูอะไร แต่ด้วยความโชคดีของคุณ ถ้าได้สามีรวยก็โชคดีไปนะคะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันจะมีสามีรวยๆ เยอะแยะ ในเว็บหาคู่หรือ อะไรนะ เว็บเพจของป้านี้ไหม ดูแล้วภาษาก็ไม่รู้ว่าได้แค่ไหน ไม่มีความน่าเชื่อถือ ก็ให้ระวัดระวังด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มาดูถูก คนอื่น เราเองอ่ะก็ไม่ได้ชอบ เพราะว่าอะไร แล้วไงมันชีวิตใครชีวิตมันไหม เราก็อยู่อพาร์ตเมนต์ แต่เราก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาว่ามาดูถูก ใช่ ไม่ได้มีสามีรวยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญญามีบ้าน เพราะ เราเองก็เก็บเงินเหมือนกันที่จะมี แต่ที่แน่ๆ เราก็สามารถส่งเสียครอบครัวทางเมืองไทยได้ ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย คนไทยเองก็หากินลำบาก เราเองอ่ะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่อย่างน้อยก็พอจุนเจือครอบครัวได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การมีสามีฝรั่ง มันไม่ได้สวยหรู บางคนโชคดี บางคนโชคร้าย เจอสถานการณ์ที่ไม่ดี แต่อย่างหนึ่งนะ ที่เรามองเห็น สำหรับคนที่มาอยู่เมืองนอก แล้วเจอสถานการณ์ที่ไม่ดี เช่น สามีทำร้ายร่างกาย หรือ ทำอะไรต่างๆที่ไม่ดีกับ ผู้หญิงใช่ไหมคะ ที่เนี่ยกฎหมายคุ้มครองผู้หญิงและเด็กนะคะ แล้วทำให้คุณมีโอกาสอยู่ต่อที่นี่ได้ เราเห็นบางคนมาแต่งงานกับสามีที่นี่ แล้วก็เอาลูกติดมาด้วย คุณรู้อะไรไหม เรามองว่า เขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ลูกเขาได้โอกาส ได้มาอยู่ในสังคมที่ดี ได้รับการศึกษาที่ดี บางคนลูกจนเรียนจบ ได้งานทำที่นี่ มีอนาคตที่ดี มันก็เป็นมุมมองของเราอะนะ แต่สำหรับ เราก็ไม่รู้กับ ประสบการณ์ทั้งหมดของแต่ละคน แต่อันนี้เราเห็นจากคนใกล้ตัว เราก็เลยมาพูดประมาณนี้ ถ้า เพื่อนๆคิดยังไงก็ โพสต์คอมเมนต์ได้นะคะ เผื่อเราจะได้มาพูดคุยกันเพิ่ม เราก็ไม่ได้อยากเข้ามาด่ามาว่าคนนั้นหรอก มันเป็นการตัดสินใจของแต่ละคน ว่าจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่ออะไร แต่เราแค่อยากมาพูดว่าเราอยู่ยังไง ใช้ชีวิตยังไง กับการที่เป็นเมียฝรั่งที่เช่าบ้านอยู่ มีชีวิตยังไง เล็กๆน้อยๆที่เราเอามาแบ่งปัน คือมันพูดไม่จบอ่ะ มันเยอะ ถ้าการมาอยู่ที่เมืองนอกของเราประมาณ 15 ปี มีเรื่องราวผู้คนเข้ามาเยอะ เราก็อยากออกมาแบ่งปัน ก็ถ้ายังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เราจะมาอัพคลิปต่อไป แล้วก็จะมาเล่าในคลิปวิดีโอของเราอะ เราอะทำสองอย่าง ทำทั้ง cooking แล้วก็เริ่มมาเล่าเรื่องเนี่ยแหละ กับคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าเราอะก็ยังชอบทำอาหารอยู่ ก็ยังอยากทำอยู่ ก่อนหน้านั้นเริ่มแรกที่เริ่มทำวิดีโอเนี่ย เราก็อยากเก็บอะไรนะวิดีโอรูปประสบการณ์ของเราไว้ แต่ด้วยช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำวิดีโอเนี่ย ถ้าใครกลับไปทำก็จะเห็นเลยว่าเราฟันไม่สวย ไม่ได้เป็นแบบนี้ รู้สึกบอกเลยว่ารู้สึกอาย ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยตอนนั้น เพราะว่าหลังจาก ไม่เล่าดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาทำวิดีโอหน้าที่จะเล่า ยังไงไว้เจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บาย